สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องพงปายสบายดีกันสุขชวนพี่น้อง ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี นะคะทักทายเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆของเขาสายแล้วมื้อนี้พี่น้องสายแล้ว โอ้ยคือฮ้อนแท้ ยายบนมึนตามขึ้นพี่น้อง ยายบนมึนตามบ่ขึ้น อืม วันนี้ปิดห้องน้ำไฟห้องน้ำแย้งตา แดดก็ส่อง แดดก็ส่องสิสองโมงสามโมงเช้าแล้วดอกโอ้ย นอนดึกตื่นดึกมาหลายมื้อแล้ววันนี้ เมื่อวานขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่มอเตอร์ไซค์กับตาตาออดตาโอกพากันไป อ่าถ่ายคลิปไปเที่ยวไปชม ชมทะเลไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ตลอดตั้งแต่ ตั้งแต่อ่า กะตะ กะล้น ลาวัย แล้วก็ไปสิ้นสุดที่แหลมพงเทพพี่น้องฝนตกค่ำบัดนี้สามโมงครึ่งฝนตกค่ำ ขี่รถพาพาลมลมแห้งขึ้นเขา ลงขึ้นลงบัดนี้ตาอกแล้วขับรถเร็วพี่น้องขับรถเร็วเจ้บนลมเขาตาใส่แว่นใส่แว่นได้ก็บ่อยู่ ยามมื้อแลงมายามมื้อคืนมามานอนแสบตาปวดตานอนดึกพร้อมเที่ยงคืนซุมื้อพี่น้อง แล้วก็นอนตื่นเช้า มาสองสามมื้อเรียงกันเนาะ โอ้ยตายตายตายสุขภาพร่างกายพี่น้องเอ้ยยายบุญบ่อยากผ่า ขออนุญาตพี่น้องขออนุญาต กองก้นกองดากใส่โทรศัพท์แล้วล่ะ พากันไปเที่ยว เก็บ เก็บทุกบรรยากาศหมู่บ้านนี่พี่น้องโอ้โหสุดยอดงามคัก งามแห้ง แหลมพงเทพบ่อีหยังบ่พากันไปเนาะหมู่บ้านนี่เนาะ จุดชมวิว จุดชมวิว ก่อนอันนี้ก่อนสิขึ้นแหลมพงเทพพี่น้องยายบนเฮ็ดคลิปไว้นะคะยายบนเฮ็ดคลิปไว้อยู่ อ่า งามแห้ง ก่อนจะขึ้นไปถ่ายอันนี้คือเป็นภาพนิ่งนะคะภาพนิ่ง ให้ตะโอกแล้วถ่ายให้ อันนี้ที่หาดหาดตะหาดตะนุหาด หาดตะนุยหาดอีหยังนี่ล่ะนี่อันนี้ พี่น้อง งามงาม แต่ละหาดแต่ละบอนนี่ งามคัก อันนี้เป็นภาพนิ่งเด้ยายบลเก็บภาพนิ่งมานะคะมาฝาก แต่มันคนละเครื่องเนาะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นจุดชมชมวิวยูล่าไว้พี่น้อง นี่ อันนี้ยูล่าไว้ งามแห้ง งามแห้งพี่น้องยูล่าไว้นะคะ ปันยืนอยู่เทิงอันนั้นเอาโลดเทิงเกาะกลางน้ำพี่น้อง สวยงามแห้ง อันนี้เป็น อันนี้เป็นอ่า ทุ่งผักบุ้ง อันนี้เป็นทุ่งผักบุ้งพี่น้องอยู่กะตะนะคะอันนี้อยู่กะตะ งามอยู่อันนี้ก็ได้งามปลาผักบุ้งอยู่กะตะ ปลาผักบุ้งกะตะพี่น้อง เดี๋ยวยายบลจีอัน เบิ่งภาพ ตะเวนตกน้ำยายบลสิเอาไปไปซีล็อกออกไปซีล็อกเฮ็ด เป็นอัลบั้ม เอาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งพี่น้อง เอาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งผัดย่ำพุ่นละ เฒ่าแก่มากพุ่นละเออเฮาในครั้งหนึ่งในชีวิตก็เคยได้ ไปสัมผัสเนาะ ที่ทะเลที่หยังก็ พอได้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งยามเฒ่ายามแก่พอเจ้าของได้เป็นเครื่องเตือนความจำอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง งาม จะไล่ลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะก็ยังอยู่เมื่อวานเพิ่งลงไปที่อ่าคลิปไปเบิ่ง คลิปแรกก็คืออัน ไปไหว้ปู่พญานาคนะคะที่ที่กะตะ ที่กะตะที่ทุ่งดอกอันนี้ล่ะ ทุ่งดอกไอ้ผักบุ้งทะเลนี่ล่ะผักบุ้งเขาเอิ้นผักบุ้งทะเลพี่น้องผักบุ้งทะเลว่าซั่น แต่ยอดวิวก็บ่มีดอกพี่น้อง ยอดวิวบ่หลาย บ่คือคลิปดราม่าคลิปบุหรี่คลิปด่ากันนั่นหั่น คนมักเบิ่ง คลิปไปเฮ็ดบุญคลิปไปเที่ยวเนี่ยบ่ใครมีดอก ปาท่องโก๋กับกาแฟ มื้อนี้ยายบลสิเตรียมซักผ้าพี่น้องแดดแดดดี เตรียมซักผ้าแพ็คลงกระเป๋า มื้อแลงสิไปย่างบางลา ถ่ายมาไว้คลิปนึงแล้ว คลิปอยู่บ่าบางล่าใส่เทเกอร์ มีซิลูชั่นมี อ่า อ่ายังก็ฮอลลีวูด ถ่ายมาแต่ว่าบ่ได้ลง บัดนี้หน่วยความจำมันเต็มในบนก็เลยลบออก เดี๋ยวมื้อแลงเขาเปิดหาด สิไปถ่ายไหมเก็บภาพบรรยากาศตรงนั้น ตามผับตามบาร์ตามอีหยังแล้วบัดนี้ก็สิ อยู่บางลาเนาะ ก็สิได้เตรียมตัวเมื่อบ้านพี่น้องสิได้ไปเบิ่งตัวเสิร์ชหา อ่าทัวร์รถบริษัทรถเมื่อบ้าน เตรียมไปพักผ่อนเกี่ยวข้าวแล้วก็ เอฟ ซี ที่รอเอาหมวกเอาผ้า พันคอเอาน้ำพริกปลาทูปลาร้าก็เตรียมอยู่พี่น้อง เนี่ยอยู่บนก็สิได้ไปกลับไปเฮ็ดงานเข้าสู่หมวดเดิม เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเก็บ สิ่งเมียนสิ่งเมียนท้องให้เรียบร้อยแล้วก็สิ ได้เฮ็ดงานเจ้าของมัน ไปโพดขายปูขายปลาให้พอนำพี่น้อง ปลาแล้วก็ใหญ่ไปแล้ว เสียงน้องบัวตื่นแล้วก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กห้องติดกัน เมื่อคืนนี่นางก็เลี้ยวทางซอยทางบัดเลี้ยวแล้วนางก็ไปกินวันเกิดเพื่อน ไปกินวันเกิดเพื่อนยายบนก็กลับมาจากบ้านตะโอกกะ อาบน้ำแล้วก็คุยกับพ่อใหญ่แล้วก็นอนเลย ก็โทรหาน้องบัวน้องบัวว่าพี่บนน้องบัวอยู่อ่า งานเลี้ยงวันเกิดเพื่อนนะว่าซั่นเออบ่เป็นหยังกลับยามใดก็ กลับก็เลยว่าแล้วแต่สะดวกก็บ่มีหยังเนาะกับน้องบัวแล้วก็สบายสบายก็คนโสดจังซี่ล่ะพี่น้อง ยายบนก็โสด <laughs> แต่ว่าหมู่บ้านนี่เนาะ ตอนเช้าตอนกลางคืนคือบอกพ่อใหญ่แล้วล่ะว่า อ่า ฉันสิไปวัด อันนี้คือพ่อใหญ่พ่อใหญ่ทางสวีเดนนี่เราสิแบบว่า อ่าติดตามแล้วก็ถามข่าวข่าวตลอดแทบทุกชั่วโมงก็ว่าได้พี่น้องก็เลยบอกว่าช่วงตีห้าฉันจะต้องตื่นเตรียมตัวแล้วก็ไปวัด เขาก็ถ่ายรูปให้เบิ่งเนาะว่าอ่ะอันนี้เด้อที่ฉันสิเอาไป เพราะว่าเวลาวิดีโอคอลกันเฮาให้เราเบิ่งอันนี้ฉันสิเอาไปถวายพระที่วัด อ่าพรุ่งนี้ประมาณตีห้าฉันก็ต้องไปแล้วฉันอาจจะบ่มีเวลาส่งอ่าข้อความหรือว่า โทรโทรอ่าตอบกลับการโทรของคุณเด้อหยังก็ว่าเอาก็เข้าใจ พอประมาณ พอประมาณอ่าสามโมงแล้วก็ส่งข้อความหายายบนคือคือทุกอย่างเมื่อวานนี้ที่ที่วัดนะคะเน็ตลมเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเมื่อวานพี่น้องจนกลับมาบ้านจนเที่ยงจนบ่ายยายบนจังได้ลงคลิป เราก็อาจสิโทรตามถามตลอดว่าตอนนี้อยู่ไสเฮ็ดหยัง เราก็ตามภาษาเราเนาะ นั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าพ่อใหญ่เตอร์น่ะเราบ่ค่อยมัก เราบ่ค่อยมักโทรศัพท์เราบ่ค่อยจับค่อยหยังนอกจากว่าเราสิคิดฮอดอีหลีมื้อละเทื่อเราโทรมามื้อละเทื่อ ยามมื้อแลงเฮาช่วงบ่ายๆสองบ่ายสามเฮา ที่บ่ก็สิกลับ ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้สิเคลียร์เสื้อผ้าไปซักไปหยังเรียบร้อยซะก่อน จั่งสิไปหาหมู่ ว่าสิเอา ว่าสิเอารูปในโทรศัพท์ไปปริ้นออกหั่นล่ะพี่น้อง ก็สิเบิดหลายบาทอยู่เพราะว่าตอนนั้นพาพ่อใหญ่เตอร์ไปเฮ็ดสองอัลบั้มนั่นโหเบิดหลายร้อยนะคะใบละสิบห้าบาท เขาสิไปปริ้นอยู่บ้านก็บ่จัก อยู่บ้านเฮามันบ่แพง เพราะว่าโทรศัพท์ยายบนต้องลบออกเรื่อยความจำมันเต็มก็ต้องลบออกสินะพี่น้อง โอ้ยจังสิกินนี่ยังดี นี่ขนม ขนมไข่ ขนมไข่นี่บ่แม่นมันอันนั้นล่ะบ่ ตัวนี้บ่ได้แล้วนี่เป็นล่าแล้วบ่กิน เป็นไดเนาะพี่น้องป้องปลายก็ได้เนาะยายบนก็ทำตามเจตนารมณ์ให้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยตามมือ ไปถวายกฐินไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เรียบร้อยแล้ว ผู้ใดที่โอน บอกว่าอยากโอนอยากโอนยังโอนบ่ทันก็บ่เป็นหยังนะคะพี่น้องบ่เป็นหยังเอาไว้รอบหน้านะคะรอบหน้า รอบหน้าเดี๋ยวยายบนกลับไปบ้านก็เดี๋ยวจะมีผ้าปงผ้าป่าช่วงสงกรานต์ปีใหม่สงกรานต์มีเบิดแล้วพี่น้อง เฮ็ดบุญเฮาก็เฮ็ดไปตามกำลังศรัทธาสะดวกเฮาก็เฮ็ดบ่สะดวกก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดหน่อยก็ได้บุญเฮ็ดหลายก็ได้บุญตามนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ เอฟ ซี ผู้ใจบุญของเฮาจั่งซี้ก็ว่าแต่ยายบุญเอ่ยเอ่ยขึ้นว่าสิ อ่าไปเฮ็ดบุญบ่หันบ่นี่เฮ็ดโรงทานอันนั้นอันนี้เพิ่นก็แจ้งความจำนงมาเลยจุดประสงค์ของเพิ่นก็อยาก อยากเฮ็ดบุญคือกันร่วมกัน ก็แจ้งความจำนงมาก็คือ ได้ซอยกันได้โอนมาแล้วก็ยายบุญก็เป็นสะพานบุญก็เอามารวบรวมก็ซอยกันเฮ็ดแล้วก็ถวายไปจั่งซี้นะพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังดอกมาคุยนำยามมื้อเช้า กินกาแฟแล้วก็สิเตรียมตัวเอาผ้าเอาหยังลงไปซัก ซักผ้าซักผ่อนแล้วก็สิ อาบน้ำอาบในแล้วก็ หาแนวกินเนาะพี่น้องหาหมู่หาพวกละอีกเหลืออีกเวลาบ่เท่าใดแล้วก็ต้องเตรียมตัวกลับบ้านแล้วพี่น้อง กลับโคราช อ่ามี มีคอมเมนต์หนึ่งว่า ปานใดสิกลับบ้านเดี๋ยวเนี่ยกลับบ้านทำแม่ <laughs> บอกเงี้ยบุญ ปานใดสิกลับบ้านเดี๋ยวเนี่ยกลับบ้านทำแม่ก็เลยเอ้าแม่นอีหยัง อันเจ้าคือสิยากนำข่อยแท้ถ่าอยู่หั่นล่ะคือฮอดติก็เลยว่า <laughs> เพิ่นก็เลยว่า เจ้าคือสิยากนำข่อยเดี๋ยวเนี่ยแม่นหยังเดี๋ยวเนี่ยเจ้าคือฮอดข่อยติถ่าข่อยอยู่หั่นล่ะเดี๋ยวข่อยก็กลับดอกก็เลยวาจั่งซี้ตอบคอมเมนต์ลงไป ปานใดสิกลับบ้านเดี๋ยวเนี่ยกลับบ้านทำแม่ปะนะแล้วเม่นมาก อ่ะพี่น้องตามนั่นล่ะ เพิ่นตาบ่ขึ้นบ่เห็นหูหยังได้เลยเนี่ยไปไลฟ์สดกับตาโอกเมื่อคืนนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ยายบนบ่เห็นหูแฮง เอาพอกันในคลิปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว ยายบลสิไล่ลงให้เบิ่งยังอยู่กับตะเออบ่แม่นยังอยู่กับล้นคลิปลาไว้แล้วก็แหลมพงเทพยายบลสิลงมีคนเบิ่งบ่มีคนเบิ่งก็สร้างเฮาสิเก็บไว้ใน playlist เก็บไว้ในวิดีโอของเฮาในช่องของเฮาเอาไว้ยามขึ้นฮอดก็สิได้เบิ่งพี่น้อง แล้วก็ฝากไปกดตามช่องของโอ๊กโอ๊ก Channel ในเด้อพี่น้องเดี๋ยวตูนเล่าเราอยากเฮ็ดเราอยากนำเสนอที่ท่องเที่ยวของภูเก็ตคันผู้ใดเป็นเพื่อนยายบลก็อ่าอยากให้เรานำเสนอพาเที่ยววันหันวันนี้ก็ทักไปหาเราได้นะคะทักไปหาเราแล้วก็อันเราว่างๆเราก็สิพาไปจังซี่นะเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่นี้นะคะอยู่ในป่าตองนี่เราอยู่อ่าสายน้ำเย็นซอยหนึ่งตรงข้ามกับตองร้านตองหนึ่งสายน้ำเย็นพี่น้อง ฝากแล้วเนี่ยนะคะเอาตามนั้นล่ะเนาะ สวัสดีสุขสุขคนค่ะ